กรณีอุทยานแห่งชาติทับลาน จริงๆเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องใหม่ เป็นเรื่องที่ เคยมีปัญหา ระหว่าง พี่น้อง ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จนนำมาสู่การเจรจา จนนำมาสู่การ หาทางออก โดยเหตุผลคนใดก็ไม่ทราบได้หลังจากเจรจา หลังจากหาทางออกแล้ว กระทรวงเกษตรโดย ท่านรัฐมนตรีธรรมนัส ร้อยเอกธรรมนัสใช่ไหม ก็ได้มีแนวความคิดที่จะ ใช้พื้นที่ในเขตอุทยานประมาณ สองแสน กว่าไร่เพื่อมาประกาศเป็นที่สปก.เรื่องนี้หลายส่วนก็ คัดค้าน หลายส่วนก็คิดว่าการนำพื้นที่ป่าเหล่านี้พื้นที่อุทยาน มาสำหรับ การแจกจ่ายหรือให้พี่น้องประชาชนนั้น บางเรื่องบางพื้นที่ บางจุดอาจจะดูไม่สมเหตุและผล ผมจะไม่ไปลงรายละเอียดเรื่องข้อถกเถียง ที่วันนี้ก็ยังไม่มีบทสรุปว่าไอ้พื้นที่ป่าเหล่านี้จริงๆแล้วพี่น้องประชาชนที่บอกว่า อยู่ในพื้นที่แล้วต้องมาแจกสปก.นั้นมีพี่น้องประชาชนกี่รายมีพี่น้องประชาชนกี่คนที่จะได้รับประโยชน์ หรือ ใน สองแสน กว่าไร่ ที่บอกว่าจะประกาศเป็นเขตสปก.นั้น มีการยัดไส้ ด้วยการใช้กลไกที่บอกว่าจะเอาที่ไปให้พี่น้องประชาชน ไปให้กับกลุ่มนายทุนแบบที่หลายสื่อแบบที่หลายคนตั้งคำถามหรือสงสัยถูกต้องไหมครับพี่น้อง อันนี้คือสิ่งที่ กำลังจะบอกว่า พี่น้องประชาชน รณรงค์หรือตั้งคำถามว่าการเอาที่ป่าทับลานสุดท้ายแล้วเพื่อแก้ปัญหากับเกษตรกรหรือคนยากคนจนแบบที่รัฐมนตรี กำลัง พูดกับสังคมหรือไม่หรือมีเจตนาอื่นแอบแฝง มีเจตนา ที่ต้องการจะนำพื้นที่เหล่านี้ ไปสร้างประโยชน์สร้างมูลค่า เพราะถ้าใครจำได้ เมื่อปีที่ผ่านมา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร ในยุคที่ยังเป็นรัฐบาลชุดเก่าก็พยายามจะมีนโยบายเรื่องการที่ ใครที่ถือครองที่ดินสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง นั้นสามารถที่จะนำไป เข้าสู่ระบบแบงก์หรือ ไปค้ำประกันได้ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่หลายคนก็ ค้านและไม่เห็นด้วย เพราะเจตนารมณ์จริงๆของกรณีสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง นั้น เป็นเจตนารมณ์ที่อยากจะนำที่ดิน ที่เป็นของรัฐ ที่พี่น้องประชาชนต้องใช้ประโยชน์นั้นมาให้กับเกษตรกรที่มีความยากจนและเป็นเกษตรกรจริงๆไม่ใช่คนที่อยากเป็นเกษตรกรแต่มีที่มากมายมหาศาลถูกต้องไหมครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องจำได้ในยุค ขอเท้าความหน่อย ในยุคที่ รัฐบาลท่านชวนหลีกภัยรัฐบาลชวนหนึ่งนั้น เคยมีกรณีปัญหาสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง มาแล้ว ที่จังหวัดภูเก็ต ที่สสและนายทุนหรือคนที่บอกว่าเป็นคนที่มั่งมีในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต กลับได้รับประโยชน์กลับได้รับการแจกสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง รวมกับพี่น้องประชาชนที่มาขึ้นทะเบียน เป็นเกษตรกรที่มาขึ้นทะเบียนเพราะไม่มีที่ดินทำกินจนสุดท้าย กรณีนี้ก็เป็นหนึ่งในเหตุผล เป็นหนึ่งใน ปัญหาของรัฐบาลนายชวนในยุคนั้นจนนำมาสู่ความไม่น่าเชื่อถือในเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดินแต่ รัฐบาลก็สามารถแก้ปัญหาด้วยการยกเลิกกลุ่มบุคคลสสหรือญาติสส ที่ได้ประโยชน์จากที่ตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราต้องจับตาดูว่า กรณีแบบนี้ ในที่ป่าทับลานที่บอกว่าจะใช้พื้นที่ถึง สองแสน กว่าไร่นั้นประชาชนจะได้ประโยชน์จริงหรือไม่ อันนี้ จะพูดให้เห็นว่าปัจจุบันประเทศไทยมีปัญหาเรื่องที่ดินทำกิน สปก.คือหนึ่งในการแก้ปัญหา เพราะพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ มีที่ดินทำกินไม่ถึงหนึ่งไร่ถูกต้องไหมครับพี่น้อง คนที่นั่งอยู่ที่นี้มีใครมีที่เกินหนึ่งไร่บ้างครับยกมือหน่อยครับ นี่คือปัญหา นี่คือปัญหาในรอบที่เราชุมนุมเมื่อสิบปีที่แล้วหนึ่งในข้อเสนอเรื่องการปฏิรูปการเมืองปฏิรูปประเทศนั้น มีเรื่องการปฏิรูปที่ดิน เป็นหนึ่งในข้อเสนอ เพราะเรามองว่าหากพี่น้องประชาชน ไม่มีที่ดินทำกินไม่มีที่สำหรับพักอาศัย ก็จะเกิดปัญหาในการบุกรุกก็จะเกิดปัญหาในการเข้าไปอยู่ในที่ที่ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ที่รัฐกำหนดเป็นกฎเกณฑ์กฎหมายเช่นกรณีป่าสงวนหรือเขตอุทยาน เพราะพี่น้องไม่มีที่ พี่น้องไม่มีที่ทำกิน และบางคนมีที่แล้ว เมื่อเข้าไปสู่ระบบกลไกที่บอกว่าสามารถจำนองหรือสามารถเข้าไปค้ำประกันนั้น เมื่อไม่มีเงินส่งเพราะติดหนี้ติดสินก็ถูกยึดถูกดำเนินคดีกลายเป็นวงจรที่ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ แต่ แต่คนที่มีที่ดินมาก คนที่มีที่ดินในประเทศไทย กลับเป็นนายทุน กลับเป็นคนที่เราไม่คาดคิดว่าจริงๆแล้วคนเหล่านี้ ใช้คำว่าอะไรดี จะถือครองที่ดินแบบนี้ไว้ทำไมบางคนมีถึง เนี่ยตัวเลข พี่น้องดูเอง ผมขอเปิดโพยเพราะว่าผมก็เป็นตัวเลขจะได้ จะได้อ้างอิงได้อย่างถูกต้อง มีเจ้าของโรงเบียร์โรงหนึ่งมีที่ในประเทศไทย หกแสนกว่าไร่พี่น้อง เราเคยรู้ไหมว่ามีคนคนเดียวตระกูลเดียวมีที่หกแสนกว่าไร่ ตระกูลรองลงมา มีที่สองแสนกว่าไร่ แต่พี่น้องที่นั่งอยู่ที่นี่นั่งอยู่ข้างหน้าผมรวมทั้งพี่น้องทางบ้านส่วนใหญ่ยังไม่มีแม้ที่ ยี่สิบสามสิบ ตารางวาถูกต้องไหมครับพี่น้อง มันคือความเจ็บปวด หรือเราจะเปิดโอกาสเปิดช่องให้กับนายทุนมันกอบโกยแบบนี้ มันคือความเจ็บปวดที่เราอยู่ในผืนแผ่นดินเดียวกันแต่เราไม่มีแม้ที่ที่จะทำมาหากินเพื่อประทังชีวิต ไม่มีที่เพื่อที่จะอยู่อาศัยเพื่อกันแดดกันฝนกันลม นี่คือความเป็นจริงถ้าเราคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ เราก็ต้องช่วยกันเรียกร้อง ควบคู่กับการที่เราบอกว่าจะเซฟ ป่าทับลานจะรักษาเขตอุทยาน อันนี้คือสิ่งที่ผมจะมา พูดให้พี่น้องได้รับทราบ แต่มันก็มีทางออกกรณีที่นายทุนกรณีที่คนที่บอกว่า มีที่มากมาย รัฐบาลผมจำยุคไม่ได้ก็พยายามที่จะหาทางออกว่า นายทุนที่ถือครองที่ดินนายทุนที่ไม่ได้ทำประโยชน์ในที่ดินบางคนจำไม่ได้ว่าที่ดินตัวเองอยู่ที่ไหน ถ้าไม่ได้ทำการผลิตถ้าไม่ได้ปลูก ต้นไม้ถ้าไม่ได้ทำเกษตรหรือไม่ได้ใช้ประโยชน์ในที่ดินนั้นมีข้อเสนอจากนักวิชาการและคนที่เกี่ยวข้องกับกรณีที่ดินพยายามเสนอว่าต้องมีการเก็บภาษีแบบทวีคูณทุกปีทุกปีทุกปี หมายว่าปีนี้ เก็บ หนึ่งพัน ปีหน้าเก็บ สองพัน สามพัน ทวีคูณไปเพื่อให้ นายทุนที่ไม่ใช้ประโยชน์ในที่ดิน คืนที่ดินกลับสู่รัฐหรือ จ่ายที่ดินออกมาจากมือของตัวเอง แต่พี่น้องทราบไหมว่าเมื่อรัฐออกกฎเกณฑ์หรือมีแนวคิดนี้ นายทุนก็หัวใส นายทุนก็ฉลาดแกมโกงบอกว่าต้องทำการเกษตรต้อง ปลูกต้นไม้ กูก็ไปปลูกมะพร้าวสิบต้น ถ้าพี่น้องเห็นในกรุงเทพก็เริ่มมีเพราะถ้าเราไม่ได้ทำประโยชน์ รัฐบาลหรือหลวงก็จะเก็บภาษี ในอัตราที่สูง วิธีการของนายทุนก็คือไปปลูกต้นไม้ปลูกต้นกล้วยเพื่อหลีกหนีข้อกฎหมายแบบนี้ อันนี้คือตัวเลขของ เกษตรกร เกษตรกรประเทศไทยถือว่ามีจำนวน เยอะนะครับ พี่น้องทราบไหมว่าจำนวนเกษตรกรประเทศไทยมีถึงแปดล้านกว่าคนนะ แปดล้านกว่าคนเนี่ยมีที่ดินจริงๆมาถึงที่ดินที่ถูกกฎหมายจริงๆแค่ หนึ่งจุดสี่สอง ล้านก็คือ ล้านไร่ก็ถือว่าสำหรับคนแปดล้านก็ถือว่าไม่ได้มากมายถูกต้องไหมครับพี่น้อง ไม่ได้มากมายแต่เป็นเกษตรกรที่ ปลูกผักเป็นเกษตรกรที่ทำเกษตรกรรมแบบที่ หมอเขียวพยายามจะอธิบายเราให้ฟังว่าประเทศไทยต้องเป็นประเทศเกษตรกรรม เมื่อเป็นประเทศเกษตรกรรมแล้วเนี่ย การผลิตอาหารการทำให้มีความยั่งยืนต่อประเทศมันจะได้ไปข้างหน้าได้อย่างแท้จริง ประเทศไทยไม่สามารถที่จะปฏิเสธว่าเป็นประเทศอุตสาหกรรม เรามีอุตสาหกรรมก็จริง แต่พี่น้องประชาชน ส่วนใหญ่ ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดไม่ได้เป็นกลไกของระบบอุตสาหกรรมทั้งหมด วันนี้ ประเทศไทยต้องกลับมาคิดใหม่ คิดใหม่ในเรื่องของการที่จะทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชน มีสิทธิ์ มีส่วนในเรื่องของการถือครองที่ดิน ถ้าวันนี้เราจัดการเรื่องนี้ได้ พี่น้องมีที่ดินทำกิน ไม่ต้องมากมาย อาจารย์สมเกียรติที่เสียชีวิตไปสมัยพันธมิตร แกจะมีความช่ำชองเรื่องการคำนวณเรื่องที่ดิน เรื่องพื้นที่ป่า แกจะคำนวณว่าคนคนหนึ่งสมควรที่จะมีที่ไม่เกินสิบไร่ ก็สามารถที่จะทำการผลิต สามารถที่จะทำไร่ทำนาเลี้ยงคนในครอบครัวได้ แต่วันนี้เราก็เห็นแล้วว่ารัฐบาลพยายามที่จะ ถึงรัฐบาลชุดนี้นะ พยายามที่จะเข้ามาจัดการปัญหาโดยอ้างประชาชนอ้างเกษตรกรนั้น เหมือนมีความคิดอื่นแอบแฝง เหมือนมีเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์อื่นแอบแฝงแทบทั้งสิ้น